ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 18 จังหวัด บ่ายค่ำดึกวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันศุกร์ที่ 8 เมษายน 18 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา ตาก ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล โดยฝนในวันนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก 60% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 40% ของพื้นที่ ภาคเหนือ 20% ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยตามแนวชายฝั่งทะเล ส่วนกรุงเทพมหานครจะมีเมฆบางส่วน ภาคอีสานมีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นจากจีนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่ ส่วนภาคเหนือจะมีลมตะวันตกในระดับบน พัดเข้ามาปกคลุมนำฝนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆลดลง คลื่นลมลดลง แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนประเทศไทยทางตอนบน ลมหนาวจะค่อยๆลดลง อากาศจะเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ